สำหรับแร่ที่ใช้ในการ craft นะครับทุกคนก็ตามนี้ได้เลยนะครับผมคิดว่าน่าจะตึงอยู่เหมือนกันนะฮะทุกคนใส่แร่น้ำแข็งนะครับระดับ mythic ไปนะครับจำนวน 6 ก้อนนะครับแบบนี้แล้วก็ใส่แร่ Snow White นะครับที่เป็นระดับ legend เนี่ยไป 5 ก้อนนะฮะแล้วก็ใส่แร่นะครับ Void Star แร่ดาวนี้นะครับไปจำนวน 5 ก้อนนะครับสูตรเนี่ยจะเป็น 6 5 5 แบบนี้เลย แล้วก็อัตราการคูณเนี่ยอยู่ที่ 9.56 นะฮะทุกคนจะมีโอกาสได้นะครับ spear นะครับหรือว่าเป็นหอกเนี่ยอยู่ที่ 69%เลยนะทุกคนอันดับแรกเนี่ยก็จะเป็น spear นะอันนี้คือขั้นแรกแล้วก็ขั้นที่2เนี่ยจะเป็น trident จะแรงขึ้นมานะครับแล้วก็แรงสุดเนี่ยครับจะเป็น Angle Spear นะครับทุกคนนี่เลยนะครับผมอันนี้ก็คือจะดีที่สุดนั่นเองนะครับกด craft ไปเลยแล้วกันปุ๊บโอ้โห อันนี้ออกมาใหญ่ๆแบบนี้ ผมว่าไม่ใช่ละโอเคหลุด rate นะครับเป็นขวานไปนะทุกคน อันนี้ก็คือการหลุด rate นะขวานรู้สึกว่าจะอยู่ประมาณ 26%นะหลุดไปได้ยังไงวะ spear มันอยู่ตั้งประมาณเท่าไหร่60 กว่าเปอร์เซ็นต์นะเออหลุดไปขวานเฉยเลยทุกคน ผมก็ไม่ค่อยชอบเล่นแบบว่าอาวุธที่มันเชื่องช้าแล้วไงชอบเล่นแบบว่าที่มันตีเร็วมากกว่าโอเค อันนี้ก็หลุด rate ไปนะเดี๋ยวมาดู damage ว่าจะอยู่ที่เท่าไหร่เอาไปใช้ได้เหมือนกัน อันนี้นะครับ stat อะไรก็น่าจะครบอ่ะนี่ครับ stat โอ้โห อ่ะ140 damage นะครับผมแล้วก็ได้พวก buff ไปเดี๋ยวค่อยมาลองดูแล้วกันอ่ะใส่ต่อฮะไม่หยุดยั้งนะครับผม655เหมือนเดิมนะสูตรนี้ทุกคนเอาไปใช้ได้นะ ปึ๊บกดไปเลย เออนี่เลยครับขอยาวๆแบบนี้ครับเดี๋ยวมาลุ้นกันปึ๊บโอเค อันนี้ผมได้เป็นนะครับ3ง่ามแบบนี้ trident แน่นอนทุกคนเอาวะ ได้เป็นหอกของโพไซดอนมาวะน่าจะเก่งอยู่มั้งเดี๋ยวลองเอาไปเล่นดูแล้วกันนะใครได้อะไรนะครับบอกหน่อยแล้วกันนะทุกคนสูตรนี้มาเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า damage จะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับหุ้ยเท่ด้วยว่ะโพไซดอน เป็นน้ำแข็งว่ะปลายมันจะเป็นน้ำแข็งนะถ้าเอาแร่นี้ขึ้น โอเคนะครับผม143นะทุกคน damage นะครับแล้วก็ได้ buff ครบทุกอย่างนะ3อัน ครบเลยถือว่าแจ่มนะเดี๋ยวผมอธิบายความสามารถของแร่หน่อยละกันนะครับว่าทำอะไรได้บ้างเนาะสำหรับแร่ mythic อันนี้นะครับจะมีโอกาส 25% นะครับที่จะแช่แข็งมอนได้นะฮะอยู่ที่ 2 วินาทีนะแช่แข็งมอน 2 วินาที แล้วก็จะมี cooldown ด้วยอยู่ที่ 12 วินาทีนั่นเองฮะแล้วก็แร่ Snow White นะครับอันนี้นะครับจะเพิ่มความเร็วในการโจมตีของเรา 15% แล้วก็จะลดความเร็วของศัตรูด้วยนะครับ3วินาทีนะครับโอกาสติดเอฟเฟกต์มันก็จะอยู่ที่ 30% นะฮะแล้วก็สุดท้ายนะครับแร่ดาวนะฮะ Void Star นี้นะครับมันจะเพิ่มอัตรา critical นะครับ 33% แล้วก็เพิ่ม damage critical ด้วยนะครับ 15% นั่นเอง แต่ที่สำคัญเนี่ยมันจะลบเลือดของเรานะ ก็คือ 15%ลดเลือดของเราเนี่ยเยอะอยู่นะครับ เดี๋ยวค่อยมาใส่ rune เพิ่มเติมแล้วกันนะ อย่างที่บอกไปนะฮะ เมื่อเรา craft แร่ทั้งหมด 3 ชนิดมาแล้วจะติดเอฟเฟกต์ทั้งหมด 5 อันนะครับ แบบนี้เยอะมากนะฮะทุกคนมาดูอันแรกนะครับ นี่เลย Attack Speed บวก 15%นะฮะ นี่เลยครับโหเป็นไง ติดหมดนะ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ก็คือมันก็จะมาอยู่ในอาวุธทั้งหมดเลยนั่นเองนะฮะทุกคนไม่ว่าจะเป็น crit damage นะครับ 15%แล้วก็อัตรา cri 33%เนี่ยนะครับอันนี้ก็คือลดเลือด 15%อย่างที่บอกไปนะครับอันนี้ก็ตีแล้วก็ศัตรูมันติดแช่แข็งเนี่ย2วินาทีเนี่ย buff ทุก buff ก็จะมาอยู่ในหอกอันนี้หมดเลยนั่นเองนะครับทุกคนโอ้โหอย่างตึงนะฮะมาเดี๋ยวเราจะเอาไป enchant กันหน่อยละกันนะครับทุกคนแล้วก็เอามาใส่ rune นะฮะจะได้ตึงๆกว่านี้นะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะตีไปบวก6นะฮะเพราะว่าบวก6เนี่ยมันใส่ rune ได้2อันนะฮะน่าจะตีง่ายอยู่บ้างบวก6นะครับโอเคบวก3นะครับ บวก4นะฮะ บวก5ไหมโอ้โหมาแล้วครับมาแล้วครับผมบวก6นี่ฮะก็จะใส่ rune ได้2ชนิดนั่นเองนะฮะ rune ที่ผมแนะนำนะจะใส่ใน meta นี้นะครับก็จะต้องเป็น rune ดูดเลือดนะครับ rune ดูดเลือดนี่ผมบอกเลยว่าชอบมากนะครับปกติแล้วเนี่ยผมมองข้ามเลยนะ rune ดูดเลือดแต่ว่าจำเป็นมากๆนะผมบอกเลยเพราะว่ามันเก่งนะครับ rune ดูดเลือดโคตรเก่งอ่ะอันเนี้ย rune ดูดเลือดก็จะ stat สูงสุดอยู่ที่ 13% นะสีแดงแบบนี้โอเคใส่ไปนะฮะ ปึ๊บ1อันใส่ถูกด้วยนะใส่แค่ประมาณ600นะทุกคนเนี่ย682ใส่ไป2อันเวลาเราตีไปแล้วเนี่ยเลือดเราก็จะไม่ลดเลยนะครับมันก็จะดูดเลือดมาเรื่อยๆนะนี่แบบนี้เลยโอ้โหเป็นไงทุกคนอย่างเท่นะ spear นะครับผมนี่เดี๋ยวลองโจมตีดูนะครับเป็นไง1 2 3อุ้ยมีการหมุนด้วยนะ เดี๋ยวดูดิ1 2 3 4โอ้โหเนี่ยฮะการโจมตีก็จะประมาณนี้นะถือว่าค่อนข้างเร็วนะทุกคนดูดิ เนี่ยเร็วมากนะเมื่อเราใส่ rune ไปนะครับก็จะเพิ่มในส่วนของดูดเลือดมาตรงนี้นะครับผม 26% ถือว่าดูดค่อนข้างแรงอยู่นะฮะเดี๋ยวผมจะไปเล่นให้ดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงอันนี้เราอยู่ในถ้ำแรกนะฮะทุกคนเป็นถ้ำแมงมุมนะผมต่อให้มอนมาหน่อยละกันผมจะใช้เป็นเผ่าคนแคระในการเล่นนะทุกคนนะครับต่อให้มันหน่อยนี่ครับโอ้โหนี่โอ้โหโคตรแรงนะนี่เป็นไงอันนี้เป็นมอนระดับกิกี้ปกติเดี๋ยวเราไปมอนที่มันระดับสูงกว่านี้ดีกว่านะฮะโอเคไปตัวที่มันใหญ่ๆหน่อยนะครับนี่เลยก็คือตัวนี้นะครับผม ไป Diamond Spider เฮ้ยตีไม่โดนเหรอ Diamond Spider มันกระโดดได้นะทุกคนเนี่ยดูดิ ดูดเลือดไปโอ้โหดูดเลือดแรงด้วยนะทุกคน <laughs> ดูดเลือดแรงมากนะฮะ ไปฮะเดี๋ยวไปนู่นต่อเลย นี่เดี๋ยวผมจะไปตีบอสแล้วกันบอสนี่คือแบบตัววัดเลย ก็คืออย่างที่บอกไปมี cri นะครับมีแช่แข็งมีดูดเลือดนะโอ้โหคือเต็มๆมาทุกคนเดี๋ยวดู slow ได้ปะ อันนี้ผมไม่ได้ใช้เผ่าตึงเลยนะใช้เผ่าแบบคนแคปกตินะทุกคนนี่ เป็นไงเลือดเต็มตลอดนะ นี่ฮะและศัตรูก็จะโดนคลิเรานะครับ โดนแช่แข็งโดนอะไรด้วยนะทุกคนมันไม่เห็นมันติดแช่แข็งเลยวะ2 วินาที ไม่โดน ทุกคนดูดิเลือดผมเนี่ยแทบไม่ลดเลยนะ เนี่ยโซโล่บอสสบายมาก อันนี้ก็คือ โอ้โหชิวๆนะบอกเลย นี่ฮะถ้ำแรกนี่ถือว่า ผมว่าถ้ำแรกนี่คือได้หมดอะหอกนี้นะ เนี่ยได้หมดอะ ได้ทุกตัว เดี๋ยวมันจะมีวงกลางดงก็ได้อ่ะเดี๋ยวผมให้มันลุมแล้วกัน มันสามารถที่จะมันลุมผมได้ป่าวะโอ้โหมันมีแต่ตัวแบบ ไม่เก่งอะดิ นี่ฮะ ลดเลือดไม่เป็นไรนะ 15%ด้วยความที่ตัวมันดูดเลือดอยู่แล้วนะทุกคนสบายๆเลย เนี่ย โอ้โห เลือดเต็มตลอด เป็นไง เจ๋งนะ ยังเจ๋ง เจ๋งมากทุกคนหอกนี้ บอกเลย นี่ฮะ สบายๆนะสำหรับถ้ำแรก เดี๋ยวเราไปลองในถ้ำที่ 2 กันบ้างนะถ้ำนี้ก็คือมอนมันจะเก่งกว่าเดิมเยอะมากๆ เป็นถ้ำของพวก orc พวก golem นะทุกคน เดี๋ยวลองตีดู ต้องบอกว่าผมใช้เป็นเผ่าปกตินะ ไม่ได้ใช้ Angel ไม่ได้ใช้ Demon นะทุกคน ต้องอย่าลืมว่าผมไม่ได้ใช้เผ่าตึงนะ ถ้าผมใช้ Demon นี่คือสบายกว่านี้มากๆนะครับผมจะเล่นให้ดูว่าเผ่าเนี้ยมันก็เล่นได้ ถ้าเกิดว่าคุณไป craft มา โอเคนี่ฮะ อันนี้ผมเจอเป็น golem นะ golem นี่ก็ถือว่าตึงเหมือนกันนะครับผมในถ้ำนี้ ตึงมากๆ แต่ถ้า1-1เนี่ยก็สู้เราไม่ได้หรอกนะครับพวก golem นี่ฮะ แล้วก็จะมีตัวของ Elite Orc นะครับ Elite Orc นี่ก็เก่งนะครับผมเลือดมันเยอะเหมือนกันนะฮะเลือดประมาณ 2,000 กว่านะเยอะมากให้ลุมเลยให้ลุมให้ลุม อ่ะผมก็จะดูดเลือดนะฮะแล้วก็จะ cri แล้วก็จะแช่แข็ง แล้วก็จะ slow มอนได้นะครับ แบบนี้ โอ้โหนี่ อันนี้คือ golem นี่ golem ก็1-1ได้สบายๆนะ ดูดเลือดมา เหมือนว่า spear มันจะมีเหมือนมันจะติด hitbox bug อะไรประมาณนึงนะทุกคนถ้าเกิดว่าตีไม่โดนต้องขยับนิดนึงอ่ะขยับตัวเราเองอ่ะ เหมือนว่ามันจะแบบเป็น hitbox bug นิดนึงนะ เนี่ยประมาณเนี้ยได้หมดนะครับ ถ้าเกิดว่าเลือดเราจะหมดก็มาหาตีมอน1-1เอาละกันนะครับผมเพื่อที่จะมาดูดเลือดนะเพราะว่าเรามีอัตรา cri ที่เยอะนะครับผมแล้วก็พวก cri อะไรพวกเนี้ยเนี่ยแป๊บเดียวก็ฮิวเลือดมาเต็มแล้วเห็นปะ นี่ฮะไม่ต้องใช้เผ่าตึงก็สามารถที่จะเล่นได้นะครับผมใช้แบบว่าตัวของเผ่าออกก็ได้นะฮะโอเค นี่เดี๋ยวผมจะตีให้ดูเลยแล้วกันเยตินะครับตัวนี้มาเยติมาดิ มาขอ1-1เยติหน่อยแล้วกัน ผมสามารถให้มันมาลุมได้เลยปะวะนี่ เอา golem มาด้วยมา golem มาโอเค2ตัวเลยอ่ะนี่เลยเยติกับ golem ไหวหรือเปล่านะครับอาจจะต้องแบบว่าหมุนๆนิดนึง <laughs> นี่ฮะโอเคดูดเลือดทำงานแล้วนะครับผมโอ้ถ้าดูดเลือดทำงานนี้ก็ชิวๆละ นี่เป็นไงฮะ ได้นะ แต่ก็เลือดหยดลดไปเยอะเหมือนกันเดี๋ยวลองเปลี่ยนใช้เป็น Demon ดูแล้วกันนะทุกคนมาดูกันว่า Demon นี่ยังไงนะผมว่า Demon นี่ก็ชิลอยู่แล้วนะครับเพราะว่า damage ของ Demon มันแรงอยู่แล้วนะนี่เป็นไงแป๊บเดียวชาร์จเลือดได้นะฮะถ้าเกิดว่าคุณมี Angel นะครับมี Angel หรือว่ามีอะไรที่มันตึงๆเนี่ยเอามาเล่นมันก็จะเป็นสาย damage ที่แท้ true มันจะเล่นง่ายกว่าเดิมเยอะนะครับหรือว่าใครไม่มีจริงก็สามารถเล่นได้เหมือนกัน นี่เลย ปึ๊บเดี๋ยวผมขอบวกกับมันหน่อยดิเมื่อกี้บวกแพ้ไปนะฮะเผ่าไม่ตึงถ้าเกิดว่าเผ่าคุณตึงเนี่ยแป๊บเดียวนะ เยติ2ตัวผมก็คิดว่าสบายๆอ่ะเนี่ยเลือดเต็มตลอดอ่ะเนี่ยสบายๆฮะ เอาเป็นว่าผมว่ามัน end game ได้ละถ้าเกิดว่าคุณแบบใช้หอกเนี่ย <laughs> เพราะว่าตัวมันก็มีอยู่แค่นี้นะมันไม่ได้มีอะไรเยอะนะโอเคเดี๋ยวให้เยติกับโกเลมมาอยู่ด้วยกันสินี่เดี๋ยวผมให้ลุมอีกรอบหนึ่ง ปึ๊บมาขอแก้แค้นหน่อย ดีครับ2ตัวเยติกับโกเลม มาเลือดผมเหลือน้อยด้วยอันนี้ครับดูการดูดเลือด ปึ๊บโหเฮ้ยมันทุบทีนึงผมเกือบสิ้นเลย <laughs> เมื่อกี้ โอเคดูดเลือดมานะเนี่ยโอ้โหดูดิ สบายสบายนะทุกคน ยืนโซโล่แบบชิวๆได้เลือดเต็มแล้วโอ้โหนี่ฮะ ด้วยความที่หอกมันแรงอยู่แล้วนะยิ่งแรงก็ยิ่งดูดเลือดได้เยอะนะครับ โซโล่เยติกับโกเลมสบาย เอาเป็นว่าผมว่ามันเล่นได้หมดแหละนี่ฮะ เยติตรงนี้สบายสบาย เนี่ย ชิวๆเลยทุกคน